สวัสดีครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน พี่น้อง อันนี้เป็นข้าว เขาเอิ้นข้าวอิหยังเกาะ ข้าวโป่งติ ข้าวโป่งครับ มีส่วนประกอบอิหยังแหน่ มีส่วน
ส่วนประกอบก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ไข่
น้ำกะทิ ไข่
โอ้ น้ำกะทิ มีราก
น้ำตาล
มีรากตดหมาบ่
มีจ้ะ
นี่ เนี่ยครับ เป็นสมุนไพรพร้อมนะครับ
มันมีก็บ่พงเนาะ
เนี่ยครับ เพิ่นสิเอาข้าวเหนียวไปมาไปตำให้ใส่น้ำกะทิ
น้ำซาวข้าว
ใส่น้ำซาวข้าวนะครับ มาปิ้งกะทิโพงจั่งซี้ล่ะ พี่น้อง นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้าน ตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดมา ลูกหลานก็สืบทอดมา บ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวเกรียบ แต่ว่าบางท้องถิ่นก็สิเอิ้นข้าวโป่งนะครับ อันนี้แผ่นละ 10 บาท นี่ครับ มีอยู่ภาคอีสานนี่นะ พุ้นน่ะ ไข่ขึ้น ไข่ขึ้น โพงขึ้น โพงขึ้น ยืดออก ยืดออก พี่น้อง แต่ตัวหลักก็รากตดหมา <laughs> ฟังชื่อผู้ใดบ่กิน เคยกินตดหมาก็มากินเบิ่งเด้อนี่ แล้ว เพิ่นสิปิ้นไปปิ้นมานะครับ เนี่ย ปิ้นไปปิ้นมาไวๆ อันเฮ็ดช้ามันสิไหม้นะครับ <coughs> นี่ครับ เบิ่งเพิ่นจี่ ความร้อนของมัน
มาจากไหนวะ
ความร้อนของมัน ส่วนผสมนี่คือ
จ๊ะเอ๋ เฮ็ดหยัง
ตามพื้นบ้าน ตามบ้านเฮ็ดนี่ก็คือไปก่นเอารากตดหมานะครับ แล้วก็มาข้าวมานึ่ง มานึ่งแล้วก็ไปตำนะครับ ตำครกมองหรือตำครกให้เข้าละเอียด แล้วก็เอาน้ำเคี่ยวข้าวตดหมา น้ำข้าวหมามาฝ้ายนะ บางท้องถิ่นเพิ่นก็สิใส่ในงานำนะครับ ใส่ไข่ อันนี้เพิ่นใส่กะทินะครับ ไข่โพงขึ้นโพงขึ้นพี่น้อง นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านเด้อพี่น้องเด้อ สืบทอดกันมานะครับ ที่ปิ้งข้าวเกรียบ เพิ่นเอิ้นปิ้งข้าวเกรียบ นะครับ โพงออก โพงออก ทีแรกก็แผ่นน้อยๆ แผ่นน้อยๆ บัดนี้ก็แผ่นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ปึ๊บ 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 ต้องพลิกไวๆ ครับ ความร้อนของไฟเดี๋ยวสิเฮ็ดมันไหม้ เดี๋ยวมันสิกินบ่ได้ แล้วแล้ว นั่น แน่ครับพี่น้อง เป็นจั่งใด ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แผ่นส่ำนี้ครับ ปานนั้นจนว่าใหญ่กว่าไม้หีบ ทีแรกก็สิปล่อยมันร้อนซะก่อน นี่พลิก ร้อนแล้วพลิก โพงน้อยๆ พลิก โพงอีก พลิก นี่ครับ ต้องใช้ความเพียรอย่างสูงเลยการปิ้ง นั่นนั่นไข่แล้วโพงแล้วโพงแล้ว ปึ๊บ สั่นพร้อมปึ๊บ ปึ๊บเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วครับเริ่มสิสุกเริ่มสิ กินได้แล้วเดะนี่นะ พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปพลิกอีก พลิกแล้วพลิกอีกพลิกจนวิน <laughs> พลิกจนวิน เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนลาว <laughs> ครับนี่แหละครับ แผ่นละ10 บาทครับ เป็นตาสนับสนุนนะครับ เป็นตาสนับสนุนนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ปึ๊บ ปึ๊บ ที่แรกปีนแล้วสิปีนไวเข้าไวเข้าเด้ ปีนที่แรกก็สิปีนส่ำนี้พลิกไปพลิกมา ปึ๊บ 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 เออ น่ะ เห็นบ่พี่น้อง ของกินดี ของแซ่บนะครับ ใส่เขียดใส่รากตดหมาพร้อม <laughs> ผู้ใดบ่กินเคยกินอย่าเพิ่มเป็นอิหยังเด้อกินซะก่อนปึ๊บ ปึ๊บอากาศหนาวๆจั่งซี้ก็จี่ข้าวเกรียบจั่งซี้ล่ะ ปึ๊บแผ่นละ10 บาทพี่น้องบ่แพง หม้องใดบ่สุกหม้องใดบ่เหลืองเพิ่นก็สิพลิกใส่แพลงใส่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยเวียนตาเวียนหัวเอิบเบิบเบิบ อ้าว ก็นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นจั่งใดทางบ้านพี่น้องมีบ่คันมีคอมเมนต์มาได้เด้อ ขอบคุณหลายๆครับ